ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นสินค้างานช็อปนะคะ ตัวนี้เขาจะทำได้ด้วยกันทั้งหมดสามทรงนะคะสามทรง ทรงแรกก็คือถือ ถือเฉยๆเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้สายเขาสามารถถอดออกได้หมดนะคะ ถ้าถือแล้วใบเขาก็ประมาณนี้นะคะ ใบประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปถือสะดวกนะคะ ส่วนทรงที่สองก็คือเขาสามารถสะพายได้นะคะ เป็นสายสะพายข้างยาวแบบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูสะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ตัวสายหนังเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็อีกทรงหนึ่งนะคะ อีกทรงหนึ่งก็คือคล้องแขน นี่นะคะเขาก็จะเป็นคล้องแขนสีขาวนะ คล้องแขนสีขาวนะคะอ่ะเอาออกให้ดูก็ได้ นี่นะคะคล้องแขนสีขาวก็คือคล้องแขนก็ได้แบบนี้นะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้นะ ส่วนตัวช่องของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดู คือรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบสองซิปนะ ขอเก็บหูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหูหาย นี่นะคะ ตัวช่องเขาจะเป็นสองซิปนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้อีกนะคะ ระหว่างช่องซิปนะ อ่า ส่วนช่องซิปนะคะ เรามาดูทีละช่อง ช่องด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้สองช่องนะคะ ฝั่งนี้สองช่อง ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ หนึ่งช่องแค่นี้นะคะ ส่วนขนาดของกระเป๋าใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความยาวเขาประมาณเจ็ดนิ้วกว่าๆเกือบเกือบเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าเขาประมาณนิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ ส่วนโทรศัพท์ที่ใส่ได้ โทรศัพท์เครื่องใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เป็น iPhone หก พัทนะคะ ก็ใส่ได้ ใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สำหรับใบนี้ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ